สิปิดฤดูกาลแล้วแต่จะบอกว่า
สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับเลาะมาทางหมอลำใจเกินร้อยใกล้สิปิด
เออเฮาเข้าไปเบิ่งในคิวมันก็สิมีบางงานที่เป็นงานโดด นะฮะงานโดดนี่ก็ต้องมาเด้
ฤดูกาลนะครับ ย้อนจอเข้ามาแล้วล่ะในช่วง
บางคนอาจสิมองว่า
ท้ายๆนะครับบอสบอยก็เลยเอิ้นประชุม
กลับบ้านไปแล้ว มาก็เสียค่ารถค่าเรือค่าเดินทางค่าอาหารมาบ่คุ้มงานเดียว
ทีมงานศิลปินแดนเซอร์นะครับทุกๆฝ่าย มาประชุมมาพูดคุยกันหลายๆเรื่องเล่าที่บอสบอยพูดถึงหนึ่งก็คือในเรื่องของงาน
ได้ค่าตัวห้าร้อย มาก็ เบิดหลายกว่านั้นอันนี้คือเป็นความคิดของคนที่ไม่รับผิดชอบนะครับ
สำคัญ นะครับงาน ปีที่แล้วที่ผ่านมาแบบใด
เฮาต้องมองว่าที่เฮามาตั้งแต่เริ่มต้น
ปีหน้าเป็นแบบใดปีนี้เป็นแบบใดต้องมีการวางแผน
เฮาก็ได้มาตลอดแต่งานนี้มันรับไว้
นะครับเพราะว่า ในช่วงของเศรษฐกิจที่บ่ดีเขาบอกง่ายๆนะครับบอสบอยนี่ก็ถือว่าตั้งรับใช้คำว่าตั้งรับเลย
ถึงจะเป็นงานเดียวเราก็ต้องมารับผิดชอบช่วยกัน เฮาอย่าสิไปคิดเป็นงานเป็นงาน
ในเรื่องหลายๆอย่างในเรื่องของแดนเซอร์รับเท่าใด
แบบ แต่เฮาต้องคิด เรื่องยาวๆว่าเฮา
ค่าจ้างบอสบอยก็บอกว่าบ่อยากให้ค่าจ้างนี่มันแพงขึ้น
อยู่ทั้งปีเนี่ย เฮาได้อีหยังแน่
นะครับ
หรือคันมันลึกทึ่งเลยอีหลีนี่
เออ ดังนั้นเฮ็ดจั่งใดเฮาสิให้ค่าจ้างนี่มันอยู่ในสัดส่วนที่มัน
คิดว่าปีนี้อยู่แล้ว บ่ได้อีหยังนี่มัน
เหมาะสมกับทางเจ้าภาพเจ้าภาพก็อยู่ได้หมอลำก็อยู่ได้ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
จังสิเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้อง เพราะว่า บางคนสิมองว่า
แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆเนาะเศรษฐกิจบ่ดีบอสบอยก็ว่า
งานเดียวบ่มาให้หัวหน้าออกจังซี้
เป็นไดทิปหน้าเวทีนะครับซุมื้อนี้ทิปหน้าเวทีมันก็เบิ่งแล้วมันก็
มันก็ไม่ได้มันมันก็บ่มีความรับผิดชอบ มันก็สิมีผล
น้อยลง
ที่เฮาจะอยู่นำกันต่อไปแบบไหน
บางตาลง เพราะหยัง
นะครับ
นั่นก็คือ
ทีนี้
ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ไปถึง
สำหรับแดนเซอร์ วันที่หนึ่งของอ่าแดนเซอร์ที่ที่เฮ็ดงานอยู่นำนำเฮา
ในช่วงมือปิดวงต่างๆเอาเดี๋ยวลองไปฟังจากบอสบอยนะครับก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ
ที่ที่อยู่ในวง วันที่หนึ่งให้ลงชื่อไว้นะครับลงชื่อไว้ครับ
ในวงการหมอลำที่บอสบอย พูดถึงเว้าฮอดเว้าถึงเนาะ
ครูต้อยครูต้อยมาส่ง ผีร้อยเจ็ดสิบมีปีปีที่สามสองร้อยก็ถือว่าหลายสุดในยุคนั้น สองร้อย สองร้อยกว่างานแล้วมาพีคคักๆเลยนี่คือช่วงหลังโควิดเห็นบ่ปีกายนี่เฮาเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเท่าไหร่ เออสองร้อยห้าสิบกว่า ปีก่อนเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบกว่า ปีขนาดปีในโควิดเฮาก็ยังไปล่ำได้ร้อยกว่างาน ปีนี้รวมแล้วสิอยู่สองร้อยยี่สิบเอ็ดงานแม่นบ่ตอนนี้วีคที่เท่าไหร่แล้วลุงวิทย์วีคที่สามสิบวีคที่สามสิบก็ยังอีกประมาณสองวีคสิบกว่างานเขาก็สิได้ปิดวงแล้ว นะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะปีหน้านี่ก็รอแล้วก็คิดว่าก็สิเหยียบสองร้อยคือเก่าแต่ว่าเฮาต้อง เพื่อใจไว้ว่าความปกติของงานหมอลำมันสิอยู่ประมาณสองร้อยบ่เกินนะครับ ต่อไปเนี่ยจากเนี่ยไปเพราะว่าสถานการณ์มันนิ่งสังเกตติปหน้าเวทีบ่คือเก่าแม่นบ่ บรรยากาศหน้าเวทีเศรษฐกิจหน้าเวทีคือเก่าบ่ เออมันบ่คือเพราะว่าบางหันนี่คนตื่นโตครับหลังโควิดหมอลำก็เกิดใหม่ขึ้นมาหลายแต่ว่าต่อจากนี้คือผู้ใดที่แข็งแรงอีหลี วงที่มีคุณภาพหรือมีน้ำหนักพออีหลีจังสิถือเลือกจ้างแต่ว่าก็เชื่อว่าวงใจเกินร้อยเฮานี่ ความมาตรฐานของคิวงานเนี่ยก็ยังมีคือเก่าอยู่เพราะงานส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความผูกพัน มาจากความนับถือกันของหัวหน้ากับเจ้าภาพของผู้จัดของพระของนักการเมืองต่างๆมันก็เลยเหตุให้เฮามีงานมาตลอดเก้าปีที่ผ่านมานะครับงานก็บ่เคยบกแล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงสิมีแต่ว่าผลงานก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเฮาควรจะต้องรักษามาตรฐานไว้เช่นเดียวกัน เช่นงานที่มันมีมือเดียวเนี่ยต่อไปเนี่ยมันสิมีงานที่โดดจังใดก็ต้องมารับผิดชอบซอยกันนะผู้ใดบ่มานี่ถือว่าเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบแล้วก็เห็นแก่ตัวนะฮะ เฮาสิมา บวกลบคูณหารบัง ใส่งานเดียวแล้วมีความรู้สึกว่าเจ้าของหลุดทุนบ่มาดอกเฮ็ดให้เสียอนาคตไปเลยนี่ก็ มันก็บ่ได้นะครับเฮาต้องเบิ่งดีๆนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่อีกประมาณสิบกว่าคิวเนาะเฮาก็สิปิดฤดูกาลแล้วปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบสองเลี้ยงก็ขอความร่วมมือทุกคนมา ให้ครบทุกคนนะครับแต่ว่าสิมีงานบวชของพี่นิรันดร์แล้วแล้วบวชเป็นบวชยี่สิบสองแม่นบ่ลั่น บวชยี่สิบสองเตะ บวชยามเช้าวันที่ยี่สิบสามแต่ว่ายี่สิบสองโฮมเตะแห่ยี่สิบสอง แสดงว่าบ่ได้มาน้ำมู นะฮะก็ไอ้ไอ้นิรันดร์แล้วก็สิบวชวันที่ยี่สิบสองก็ก็ปิดวงแล้วก็คือสิไปเลยล่ะผู้ใดไปร่วมงานเขาก็ไปแห่ไอ้นิรันดร์ก่อนแล้วยามมื้อแลงเขาก็มากินข้าวบ้านเขาก็มี มีวงดนตรีสองวงก็คือวงเดือนฉายแล้วก็วงนุ่มมี่ซ้อนะครับ กิจกรรมของเฮาสิมีจังใดแน่ก็ลอง ลองหาลือกันเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังแน่แต่ว่าก็ บ่เกินเที่ยงคืนนะฮะเฮาอาจสิเริ่มตั้งแต่ห้าโมงแลงอีหยังประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่าให้ขาดเด้อถือว่าเป็นกิจกรรมของวงที่เฮา เป็นการเลี้ยงขอบคุณกัน นะครับสรุปแล้วอาหารเฮาบ่เอาโต๊ะจีนแม่นบ่ เอาเป็นปิ้งย่างแม่นบ่ เออเอาเป็นปิ้งย่างแล้วก็อีหยังอีก เน้นเครื่องดื่มติ เป็นปิ้งย่างแบบบุฟเฟ่ต์เนาะเอารถเอาร้านเขามาแบบให้เฮาย่างกินเองแล้วเราก็เฮาก็จัดโต๊ะไว้ขาอีหยังสิเนาะลูกเนาะนะครับแล้วก็บุฟเฟ่ต์ นะครับ เออเออเบียร์สดติเบียร์สดก็ง่ายแล้ว อืม ภายในใส่ โอ้ โอ้เบียร์สดมันง่ายเลย เขาเหมามาตั้งง่ายๆพร้อม ตั้งเป็นโตเป็นโตโลดเฮาสิเฮ็ดกิจกรรมหยังบ่นี่ลูกมีผู้ใดเสนอบ่
ดังนั้นเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่วงการหมอลำมองข้ามบ่ได้เด้พี่น้องเออคันเศรษฐกิจดีคนก็มันจ้างคนก็มันไปเบิ่งคนก็มันให้ทิปคันเศรษฐกิจบ่ดีก็ขี้คร้านไปเบิ่งบ่มีเงินเทิงไปเบิ่งบ่มีเงินเทิงจ้างจัดงานต่างๆดังนั้นหมอลำอาจสิต้องได้ปรับตัวนะครับปรับตัวนี่บอสบอยเราก็วางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าต่างๆแล้วก็แนะนำนะครับพูดถึงในการ save เขาเอิ้นว่า save ไว้ก่อนหันมันถึงจุดๆนั้นมันก็สิบ่ได้ลำบากอันนี้ก็เบิ่งอยู่ได้แยงอยู่ได้นี่นะครับบ่ว่าสิเป็นทุกๆวงการวงการบันเทิงก็หนักคือกันเด้นะครับพี่น้องเห็นบ่ดาราก็ตกงานเออช่องบางช่องก็ไปบ่รอดรายการบางรายการผู้จัดก็ไปบ่รอดด้วยสภาวะเศรษฐกิจดังนั้นที่บอสบอยเว้าในช่วงแรกนี่สิมีบอสบอยว่ามันบูมนี่บูมจากโควิดหลังจากโควิดนี่หมอลำบูมคักเพราะอย่างคนอัดอั้นคนบ่ได้เที่ยวคนบ่ได้ม่วนคนอยากเบิ่งหมอหลอกหมอลำมันก็เลยบูมก็เลยเฮ็ดให้เป็นบูมพลุแตกเว้าง่ายๆเลยว่าไปไสก็บูมไปไสก็จ้างหมอลำคนก็หลายคนก็เบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มถอยๆเริ่มลงมาเริ่มทรงโตดังนั้นวงใดที่ save ค่าใช้จ่ายได้หลายที่สุดนั่นก็คือโอกาสที่สิอยู่รอดหรือว่าโอกาสที่สิไปได้นะครับแล้วก็วงใหม่วงเก่าก็หลายที่สิตั้งขึ้นมาใหม่เอาก็เป็นกำลังใจให้การทำงานสุผู้สุคนนะครับการทำงานของวงการหมอลำติดตามกันไปนะครับ